ชื่นชมเราว่าหล่ออยู่ในใจ
อ่า
แต่เขาแค่แสดงออกมาด้วยเสียงหัวเราะ
เออมันเป็นอ๋อเป็นการแบบใหม่
อืมเขาไม่กล้าจะชื่นชมเรา
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับ
ตายังแดงอยู่เลยนะ
อะไรนะ
ตาแดงอยู่นะ
เราไม่สบายเฉยเราไม่คนอาจคิดว่าเออเราอ่อมตื่นเช้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เราไม่สบายเราป่วยมาสองสามวันแล้ว
ช่วงนี้รักษาร่างกายนะคะ
ครับผม พยายามครับแต่ว่าความป่วยมันไม่เลือกคนจริงๆแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ชอบเลือกวันด้วย
ใช่
ต้องมาเป็นวัน
เราจะมีงานเนาะ
เออเออมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะโลกเนี้ย
อ่ะโอเคอ่ะช่วงนี้มีซีรีส์
ครับ
ครับ
ก็มีซีรีส์เรื่อง My Golden Blood นะครับก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมมาติดตามซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันเพราะว่านักแสดงรวมถึงผู้กำกับทุกคนด้วย
อืม
ตั้งใจกับแล้วก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆใช่ครับก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมามาดูมาดูกันด้วยใช่ครับ
อยากให้พูดถึง part ของของนีโอเลยอ่ะนีโอเลยอ่ะ
part ของผมเลยใช่ไหม
ใช่ว่าน่าสนใจยังไงบ้าง
เอาจริงเรื่อง part ของผมเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่เราเติบโตมากับตองนั่นคือพี่ฟุกกวิน
อ่า
มาตั้งแต่บ้านเด็กกำพร้า
อืม
ถ้าถ้าเปรียบจริงๆอะตองตองกับต้นกล้าเนี่ยมันมันมากกว่าเพื่อนคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเออเราเป็นเพื่อนกันแต่มันคือมิตรภาพที่เติบโตกันมาแต่เด็ก
อืม
แต่แค่เป็นคนละพ่อคนละแม่มันเปรียบเหมือนเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
พี่น้องแท้ๆเลยใช่แล้วพอแล้วเราก็เหมือนมีเพื่อนอยู่คนเดียวทั้งชีวิตแล้วพอมาวันหนึ่งเนี่ยที่ตองเขาไปสนิทกับมาร์คเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราโดนแย่งเพื่อนดีกว่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้งอนหรือน้อยใจอะไรนะเราก็แค่กลัวแค่ว่าเป็นห่วงว่าแบบเขาคือพี่จอเนี่ยจะไว้ใจได้หรือเปล่าจะมาทำร้ายเพื่อนเราไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็รักตองมากกว่าแบบสิ่งใดในโลกนี้ของตัวละครต้นกล้า
เอางี้มันจะมี friend zone ไหมมันแบบเพื่อนรักเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ไปข้ามไป
ไม่เพื่อนรักเพื่อนเลย
ไม่ข้ามไปนู่นเลย
no ไม่ no way
อ่า
เป็นเป็นเหมือนแบบ
คือคุณคุณปล่อยให้เขารักกันสองคนไปเลยเราเราแค่แบบ
ใช่คือเราคือเราไม่สนเลย
เออ
เราก็มีเราเรื่องไม่ได้เล่าความรักของเราแต่เรามี
อ่า
เรามีความรักของเราอยู่แล้ว
อ่า
เราไม่ได้สนใจแต่ว่า
อืม
มันเหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันมากกว่าใช่ครับ
มันก็เลยแบบเหมือนเราก็จะแสดงออกใน part ด้านนี้
ใน part ด้านนี้ไม่มีหึงหวงหรืออะไรเงี้ยใช่ครับมันเหมือนเวลาแบบ
แฟนสบายใจเนาะ
อะไรนะ
แฟนเริ่มสบายใจละ
เริ่มสบายใจละ
<laughs> ก็เหมือน daddy เขาคนหนึ่งนี้ป่ะ
ไม่ได้ชวน daddy เป็นเพื่อนดีกว่าเพื่อนสนิท
เพื่อนเริ่มสนิทมากๆกับเรื่องนี้สนุกไหมพออยู่ในกองอ่ะมันคือส่วนรวมนักบาสอ่ะ
มากๆก็ส่วนรวมนักบาสสนุกไหมเหรอเอาจริงก็สนุกนะครับเพราะว่าเวลาที่มีซีนเล่นบาสทีเนี่ยพวกเราก็
เออ
จะวิ่งเล่นกันเหมือนเด็กเด็กเหมือนเจอสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยใช่ครับ
บ่อยไหมในการที่แบบว่าชวนกันเล่นบาสนั่นนี่กันไปกันมา
จริงๆเนี่ย นัดกันเล่นนะไม่ข้างนอกไม่ค่อยบ่อยแต่เวลากองถ่ายมีสนามบาสอะไรเงี้ยก็จะไปวิ่งเล่นกันบ่อย
พักเบรกปุ๊บเอาละ
ใช่ไม่แต่จริงพักเบรกแล้วก็พวกเราก็พักผ่อนแหละแต่พออยู่ในซีนอะไรเงี้ย
อยู่ในซีนก็จะเต็มที่มาก
เออเราก็เต็มที่เต็มที่มาก
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าดูของปีนี้
ใช่ครับอีกเรื่องที่น่าดู
เมื่อกี้บอกว่าตั้งแต่เล่นซีรีส์มาไม่เคยมีคู่เลย
ไม่เคยมีคู่ผู้หญิง
อ่าผู้หญิง
เอ้ยเคยเคยเคยมีแต่ว่า อย่าง My Precious ที่เฉียดกับวิวเออคู่วิวแป๊บหนึ่ง หรือว่า I Love So Beautiful ที่เล่นกับน้องพิมพ์นิดนึงแต่ว่าก็ไม่เคยมีคู่แบบ
เป็น love line จริงจัง
เออเออเออใช่ใช่นะยังไม่เคยแต่กำลังจะมีในน่าจะเป็นใน That Summer เรื่องแรก ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไหมเพราะอย่างที่ผ่านมามันคือการเล่นกับคู่กับเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยกันด้วยเนาะ
ไอ้ที่สำหรับผมมาผู้หญิงอะผมเล่นด้วยยาก
จริงปะ
เพราะเราเติบโตเหมือนเราเข้าวงการมา
อ่า
ถ้าเป็นคนคนปกติคนอื่นก็อ่ะเข้ามาเล่นกับผู้หญิงก่อนหรือเป็นดาราเออดารายุคก่อนแล้วก็จะเล่นกับผู้หญิงมาปกติแต่ผมก็เข้ามาแล้วผมเล่นกับ
อืม
ภูวินเลยเล่นกับผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เล่นกับผู้ชาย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 มาโดยตลอดมันทำให้ ไม่ชินดีกว่า
อ่า
ใช่เราจะเล่นกับผู้หญิงยากมาก
ต้องเตรียมตัวไหม
เตรียมใจดีกว่าครับเตรียมใจ
เตรียมใจ เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง High Season
ไฮท่าน
คุณคือตัวตึงของ High Season เหมือนกันนะ
เอาจริงมันไอ้แคสที่ไปล่าสุดมันตึงทุกคน
จริงสนุกมาก
มันตึงทุกคนตึงทุกคน ไอ้แคสที่รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็ ไปเหมือนไม่ได้ไปทำงานมันเหมือนไปแล้วไปเที่ยวแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วก็ทีมงานเขาขอชมนิดนึงก็ คิดเกมแต่ละอย่างอะไรมาดีมากๆใช่ในรอบนี้
อืมเราก็เต็มที่ทุกเกม
เต็มที่ทุกเกม
แล้วก็แพ้ทุกเกม
เออก็แพ้ทุกเกม
ยังไงมันมันคิดว่าเราแพ้ด้วยอะไรอะ
มันเหมือนเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วดีกว่า
ว่าเราต้องแพ้
ว่าเราต้องแพ้แต่จริงๆแล้วเราไม่เคย คนอาจจะคิดว่าเอ้ยนีโอแกล้งแพ้หรือเปล่า
เออ
มันดูเหมือนง่ายจังเลย
เอาแบบแพ้เอาตลกหรือเปล่าเอามีมหรือเปล่า
เออแพ้ตลกเออเอาซีนหรือเปล่า
เออ
ยืนยันตรงนี้เลยนะครับ
อืมอืม
ผมจริงจังทุกเกม
เออ
แล้วผมก็กะชนะทุกเกม
อืม
แต่ไม่รู้เป็นอะไรชะตามันจะทำให้ผม แพ้
อืม
ในเกมเสมอ
อืมเป็นเพราะมาร์คภาคินหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เป็นเพราะมาร์คภาคินไหม
คือไอ้ม้ามันก็แย่อยู่กับเรานะ
ใช่อยู่ด้วยกันปุ๊บคือหายนะ
ใช่ไหม ใช่ก็แย่อยู่กับเรานะ
อืม
คนอาจจะคิดว่าลบเจอลบเป็นบวก
อ่า
แต่ถ้าเป็นผมกับไอ้มาร์ค
เออ
ลบเจอลบ
โคตรลบ
ใช่คือโคตรลบ
โคตรลบ เราอยู่กับรายการนี้มาแบบว่ากี่ซีซั่นแล้วอะ
เราไปมาสองซีซั่นครับ
อืม
ซีซั่นฤดูฝนกับฤดูหนาว
เราผูกปิ่นโตต่อเลยไหม
อะไรนะครับ
เราผูกปิ่นโตต่อเลยไหม
เราก็คิดว่า
ซีซั่นหน้าก็ต้องมีเราปะ
คิดว่าซีซั่นหน้าก็อยากให้มีเราดีกว่าเพราะเราชอบ
อ่า
รายการแบบนี้
อืม
ใช่ครับ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าทุกคนยกให้คุณแบบเป็นตัวตึงอะเวลาที่แบบอ่ะเห็นนีโออย่างเงี้ยในรายการอะไรไม่ว่ารายการอะไรของ จี เอ็ม ที วี อะ
ครับ
พอเห็นเราอะทุกคนรู้แล้วว่าต้องคาดหวังความสนุกอะไรอย่างเงี้ยไว้ได้แหละ
เออ จริงๆ ผมขายเท่นะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
อ่า
แต่คนชอบตลกไปเองมากกว่า
อืมเหมือนสิ่งที่เราทำแล้วเขาหัวเราะไปเอง
เขาหัวเราะไปเอง
อืม
คือจริงๆเขาอาจจะแบบ ชื่นชมเราว่าหล่ออยู่ในใจแต่เขาแค่แสดงออกมาด้วยเสียงหัวเราะ
อ่า เออมันเป็นอ๋อเป็นการแบบใหม่
อืมเขาไม่กล้าจะชื่นชมเราด้วยปากอะไรเงี้ยใช่เขากลัวเราเหลิง
เขากลัวเราเหลิงอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
เขาเลยขำคิกคักคิกคักกัน
อ่าแต่เรารู้ตัวเลยป่ะว่าเราเองก็ขายหล่อ
เรา มีเราขายอยู่สองอย่าง
อืม
คือขายหล่อขายหน้า
อ่า ขายหน้าขายหน้าหล่อ
อะไรนะ
ขายหน้าหล่อ
ไม่ขายหน้าจริงๆแหละ
ขายหน้า ไม่ขายหล่อก็ขายหน้าสองอย่างไม่ใช่ต้องบางกันอยู่
<laughs> ใช่ใช่มีสองอย่างมีสองอย่าง
อืม แค่ถามว่ามันมันเป็นบางทีมันกดดันด้วยไหมพอมันเกิดความคาดหวังว่าเห็นหน้าเราแล้วอ่ะมันต้องตลกอ่ะ
ไม่เลยนะ
ไม่หรอ
อันจริงเราไม่เคยกดดันเลยเพราะว่าวันไหนเราไม่หาก็คือเราไม่หา
อ่าอ่าอ่า
เออเราจะไม่ได้กดดันว่า
อืม
เออถ้ามีฉันออกมันต้องตลกนะมันต้องสนุกนะแต่เรามี
อืม
mindset เดียวแค่ว่า มีเราเราเต็มที่นะ
อืมอืม
เออวันนั้นเราจะ ไม่ตลกเลย
อืม
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเต็มที่แล้วจริงๆนะ
อ่าอ่า
เออใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเต็มที่มันก็
อืม
จะมีความสนุกของมันที่มันไม่ไม่จำเป็นต้องตลกอะไรเงี้ยใช่เวลาเราไปออกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันจะจะออกมาเองแบบนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย
ออกมาเองใช่ ใช่ส่วนใหญ่เราที่ออกมาเราก็เป็นสิ่งที่ออกมาเองมากกว่า
แต่ถ้าจริงๆถ้าถ้าถ้าในมุมเราเองเราเป็นคนแบบไหนอะอย่างมาร์คภาคินอะเขาจะบอกว่าทุกคนมองเขาตลกแต่เขาคือคนจริงจังมากคนหนึ่ง
คือส่วนใหญ่คนที่เป็นตลตลกหรือคนสนุกภายนอกก็จะพูดประมาณนี้ว่า
อืม
เออจริงๆแล้วเป็นคนจริงจัง
อืม
คือผมอะคือคนจริงจังเหมือนกันแต่ผมเป็นคนจริงจังที่ผมไม่เครียด
อืม อืม
ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เออภายนอกตลก
อ่า
เอ้ยเอ้ยนอกเอ้ยในจอตลกแต่ว่านอกจอไม่ตลกไม่ใช่คือ ผมเป็นคนสนุกสนาน
อ่า
ทั้งในจอ
ทั้งในจอและนอก
และนอกจอแต่ณ
อืม
เวลาที่เราต้องซีเรียสหรือณเวลาที่เราต้องจริงจัง
อืม
หรือเราต้องตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เรามีความจริงจังของเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่เราก็จะทำมันไปด้วยความสนุก
อืม
เราไม่ค่อยเครียดกับชีวิตมากอะไรเงี้ย
อืม พอ part พอ part แบบตลกมันออกเยอะๆอะเป็นอุปสรรคในการทำงานในฐานะนักแสดงไหม
ใช่ เป็นอุปสรรคนิดนึงนะตรงที่ ถ้าในฐานะพิธีกรด้านด้านด้านอื่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้กังวลแต่ว่า พอมันเรามี character ตลกอะไรเงี้ย พอคนเห็นผู้กำกับเห็นคนดูเห็นเขาก็จะคาดหวังให้เราตลกอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
หรือว่าผู้กำกับเขาก็จะ เลือกคน ให้เราเล่นแต่ character ที่มันซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาใช่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นอุปสรรคนิดนึงแต่ว่า
อืม
สุดท้ายตัวเราก็คือตัวเราอะ
อืม
ใช่
อืมแต่ตอนที่คุณไปเล่นเรื่องอะไรนะ Only Friends อ่ะ
Only Friends
เออมันคือฉีกคุณไปเลยเหมือนกันนะตอนนั้น
เราก็ฉีกเราก็พยายามทำให้เขาเห็นว่า พยายามทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้รับแค่บทบาทเดียวอะไรเงี้ย
เออ เราก็ทำได้
ใช่ใช่ใช่
อืมได้หลายบทบาทด้วย
ได้หลายบทบาทเราก็ทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าผมเล่นตลกเยอะผมก็เบื่อนะ ใช่ไหม
ใช่ไหมมันก็จะแบบเออ
เออถ้าถ้าเล่นเล่นบทเดิมๆซ้ำๆบท character เดิมๆเราก็เราก็เบื่อ
อืม
ใช่
มี goal ในการ ทำงานตรงนี้ไหมอะนีโอว่าเราอยากจะไปจุดไหนหมายถึงว่าอยากจะไปแตะจุดไหนอยากได้บทไหนอะไรอย่างเงี้ย
บทไหนใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะตอนนี้เรา เหมือนในปีหน้าเราก็มีมูเตเลิฟซึ่งก็ เติมไฟในการทำงานอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อืม
จากที่เราได้รับแต่บท ตลกตลกตลกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี Only Friends ที่แบบ
พีคอีก
ที่เราพลิกเออเราได้ทำงานแบบบทจริงจังขึ้นมาแล้วก็มีบทที่เราเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกในการที่แบบจะทำมันอะไรเงี้ย
แต่ดูมันจะกลายเป็นกู่ไม่กลับเหมือนกันนะทีนี้ไม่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 ภาพเออภาพเราอะ
ภาพ แต่โชคดีหนึ่งอย่างนะที่มันมันห้าตอน
อ่า
เรารับเราแรกเรารับเรื่องนี้เพราะว่าก็ก็ห้าตอนคงไม่ได้มีอะไรเยอะ
อืมอืม
แล้วเราก็เป็นให้สุดไปเลยแล้ว
อืม
แล้วเราจะกู่ให้กลับจะมาเล่นเป็นบทนิ่งบทอะไรเราค่อยเราค่อยกลับมาทีหลังก็ได้เพราะไงตอนนี้ภาพเราก็เสียไปอยู่แล้ว <laughs> ไม่ถึงว่าภาพเรามันก็เป็นอย่างนี้มาแล้ว
เออภาพเรามันก็ไปอย่างนี้อยู่แล้วเราก็แบบจอยๆไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ ใช่ แล้ววันหนึ่งเราจะมาเท่คนก็ไม่ชินปะ
เออ
ใช่ไหม
เออ แต่อยากให้คนขายเท่ให้คนแบบว่ารู้สึกว่าอู้พี่นีโออย่างเงี้ยบ้างไหม
เออคือผมไม่ต้องขายเท่คนก็คิดการ์ดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โดยเฉพาะในสนามบาส
เออ นี่เรา เราเป็นตัวเราอ่ะเราเราเก๊กเราเก๊กได้ไม่นานเนี่ยเราเราเราชอบหลุดขำ
อืมแล้วยังไงตอนนี้คือเป็นตัวเราดีที่สุด
ตัวเราดีที่สุดใช่
แต่ถ้าตัวตึงที่สุดในตึกตอนนี้ต้องเป็นใคร
อะไรนะ
ตัวตึงที่สุดในตึกตอนนี้ก็ต้อง
คือตึงด้านอะไรดีกว่า
อ่า
ให้เราจัด rank เลยดีกว่า
อะไรนะ
ให้เราจัด rank เองเลยว่าใครตึงด้านไหนบ้างสำหรับ
ถ้าตึงด้านตลกก็อาจจะต้อง อ่ะมาร์กอ่ะ
อุ้ยคุณยอมเขาเลยเหรอคุณให้ เขาเหรอ
ถ้าเรื่องความตลกใช่ไหม
อ่า
อันนี้ต้องยอมเขา
เอา
ไอ้คนนี้เขาหัวไว
อ่า
ใช่
แล้วเราอ่ะ
เราคือเขาเรียกว่าครบเครื่องดีกว่า
เราคบกับเขา
เราด้านครบครบเครื่องไอ้นั่นได้ด้านตลก
อย่างเดียว
อย่างเราตลกก็ได้
อ่า
พระเอกก็ได้พระรองก็ได้ตัวประกอบก็ได้
อ่า เออ
เราครบเครื่อง
เออเขาได้แค่ตลก
ครับ เขาได้แค่ตลกหาตลก อะไรนะ
ฝากบอกอะไรเลยไหม
เดี๋ยวบอกกันหลังไมค์เดี๋ยวบอกกันหลังไมค์
เออนะยังไงก็เราเรานี่แหละ
โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ